ฝรั่งให้มาทำข้อสอบภาษาอังกฤษของคนไทยกัน e r r o ไรว้าไม่โชว์ไม่ ten seconds oh my goodness เฮอไม่ทําไมสั้นจังเลยคะข้อสอบเด็กมปลายคือยาวสนั่นอันนี้เหรอขอคะแนนอันนี้เลยได้ไหมอ่ะ 洗完澡吧 <Hi. S 2> กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปที่เราจะท้าฝรั่งให้มาทําข้อสอบภาษาอังกฤษของคนไทยกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเนื่นองจากว่าทุกคนชอบดูดิฉันตีกันกันกบสตีเฟนก็ดิฉันก็จะมาเป็นตัวแทนฝั่งไทยด้วยในฐานะของสาวไทยที่อยู่อังกฤษมา10ปีและไม่ได้ทําข้อสอบมานานมากแล้วคนไทยแปลว่าอะไรคนไทยแปลว่าผ่านข้อสอบมาแล้วหลากหลายไม่แนว่ว่าสกิลการทาข้อสอบของสาวไทยอาจจะเบียดเอาชนะกับพี่สตีเฟนก็ได้กติกาง่ายๆตามนี้ข้อสอบหลากหลายเลเวลนะคะ ตั้งแต่ประถมมต้นมปลายเตรียมเข้ามาหาลาัยไปจนถึงสำหรับวัยทำงาน IELTS TOEFL ที่เราต้องสอบกันแต่และข้อเนี่ยก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันไปเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือครั้งนี้ทีมงานมีข้อโบนัสพอยต์ให้ด้วยใครที่ทำได้ถึง10คะแนนก่อนเนี่ยจะมีสิทธิ์ตบตุ้มเพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์ข้อ Special Point ไปนะคะซึ่งถ้าตอบถูกเนี่ยได้ไปเลย5คะแนนแต่ถ้าตอบผิดเนี่ยโดนติดลบ 2, 2> <ม>ทีมงานบอกว่าอีข้อ Special Point เนี่ยมันคือ Speaking Pa r t ทุกคน,คนเพราะว่าใดๆข้อสอบทีี่เเราททกัััันนนนนน้้งหมมดใวป็นน ปอร์ใช่ไหมต่อให้จะเป็นข้อสอบใน past speaking ก็ตามก็ยังเป็น speaking บน paper ถ้าเราจะมาวัดระดับทักษะการพูดจริงๆมันก็ควรจะได้พูดออกมาหรือเปล่าแ,แต่ว่าอะไรล่ะที่จะมาช่วยเราฝึกภาษาวัดระดับภาษาของเราได้ Elsa Speak <c oughs> ใจอะทุกคนแอป п п Elsa Speak น้องเป็นแอปฝึกภาษาอังกฤษส่วนตัวนะคะจะฝึกที่บ้านก็ได้ที่โรงเรียนที่ทํางานใดๆก็ได้ซึ่งถ้าเราอัปเกรดเป็น Elsa Pro เนี่ยเราก็จะได้อัพแพ็กเกจบทเรียนต่างๆนะคะมี AI เป็นของตัวเองด้วยคอยช่วยแนะนําในการออกเสียงวิเคราะห์ เสียงความคล่องในการอ่านนะคะเป็นเหมือนโค้ชให้เราคนหนึ่งอะ่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนเราไม่ได้ดีวลูการเรียนรู้จากครูจริงๆนะพิดยังให้คุณค่ากับการเรียนกับคร,นะร,รูจริงๆในโรงเรียนจริงๆหรือการเปิดประสบการณ์ในต่างประเทศจริงๆเหมือนเดิมรู้สึกว่าเป็นตัวที่จะมาช่วยมาเสริมกันมากกว่านะ,ะเพราะว่าเพนพอยต์หนึ่งของเรามนุษย์เรียนภาษาอย่างเราเราเนี่ยคืออะไรคือหลายๆครั้งครูที่เราเรียนอยู่ด้วยกันหรือเจอกันในห้องเรียนเนี่ยเขาไม่ได้มาว่างตอบเราตลอดเวลาแต่ว่าน้องคนนี้นะคะก็คืออยู่ในแอปอยู่ในมืออยู่่่ททีีบบบ้้้าาาาานขอองงงงเเเรรรรไดลลลยคคืกกกกัััััมมตปะศห ที่ซีเฟนนั้นเคยชนะพิชี่ไปด้วยคะแนน18-10ครั้งนี้พิชี่จะสามารถเอาคืนได้หรือไม่ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับมาจ้ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทําข้อสอบกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเลือกก่อนว่าใครจะได้เล่นก่อนตัวนี้เลยเอลซ่าสปีกนะคะมาลองดูว่าใครที่พูดตามแล้วได้เปอร์เซ็นต์นนเยอะกว่ากันก็จะได้เริ่มก่อนเลาฉันจะเอาอะไรไปสู้ฝรั่งหรอเนทีฟเอ่ยได้ทีมงานทําลิสต์เอาไว้แล้วนะคะเซฟเอาไว้ให้แล้วน่าจะเป็นคําที่คนไทยปกติชอบอ่านผิดอะเอเต่ chaos Chaos. 83%นะคะเดี๋ยวมาลองดูของพีทว่าพีทจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เอาคำนี้ดีกว่าคำนี้คนไทยชอบอ่านผิด error error ว้า er er wow! I got 82 what did you get? 83 no ก็คือสตีเฟนเริ่มก่อน what did they say that word is key อยากลองไหมล่ะ่อะอยากลองไหมล่ะอ่ะเซก a key key ยู้ก่อนเลยซึ่งคำนี้ขอลองได้ไหมไทยอ่านด้วยตาเนื้อคนไทยที่ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนแขวាไม่ไม่ได้ทุกคนสตีเฟนได้เริ่มก่อนเลือกคำถามแรกก่อนคำถามแรกที่สตีเฟนจะเลือกคือ primary then just to get started question four where do you have PE e in the library B in the lab C in the gym D in the classroom คุณมี PE ที่ไหน PE ก็คือ Physical Education ทุกคนก็คือวิชาพละ In the gym Please can I have C in To be fair, I did do pee in the classroom as well. You faked the headache yesterday. Don't pull that stuff on me today. Stop acting like a blank. The principal cannot skip school. Miracle. Wise guy. Silly. f u o l Musical Play ใครที่อ่านไม่ทันกดพอสแล้วอ่านก่อนแล้วเราค่อยมาดูเฉลย t ก็ต u รูไปพร้อมกันเมื mm ่อ hmm. วานเธอก็เฟกว่าเธอปวดหัวอย่ามาทำแบบนี้กับฉันอีกวันนี้หยุดทำตัวเหมือน mm hmm. ครูใหญ่ไม่ควรจะมาโดดเรียนค่ะก็คือเป็นบทละครหรืออะไรสักอย่างหนึง่งปา<ะ>ฏิหาริ์เนาะเป็นคนฉลาดหรอะไวสกายหยุดทำตัวเหมือนซ l y ี o โฟน้ำลายของใครต่อใคร i t meant to be like a rhyming thing oh today don't pull that stuff on me today อ่าตจังแม่อาจจะขอ้นขึ้นนะคะสามีโอโอเคอ๋อจังไม่ไม่งั้นตอนแรกนะผิดเรื่องไม่ถูกเลยว่าจะไปข้อ B ข้อ C หรือว่าข้อ D เว้ยคือมันก็ดูแบบไปได้ทั้งหมดแต่พอซีเป็นูดถึง rhyme rhyme ก็คือคล้องจองกันแล้วก็แบบเฮ้ย yesterday กับ today silly fool rhyme กับ school เงี้ยข้อซีไม่ s u อ้ไม่ sure ไม่ i'll go for high school as well, please. i'll go for question uh, three. it's probably eight kilometer by taxi. there are buses, but the most convenient way is by taxi. a, would you like me to drive you to siam square? Uh, b, how long does it take to get to don muang airport by taxi? is it possible to fly directly to myanmar from don muang airport? d, can you tell me? How to get to s i a n Square from k h o San Road ประมาณ8กิโลถ้านั่งรถแท็กซี่ก็มีออปชั่นนั่งรถเมย์เหมือนกันแต่ว่าวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือนั่งแท็กซี่คำถามควรจะเป็นคำถามไหน So then by the process of elimination พี s สีเฟนจะเลือกตัดชอย Don't think it can be A I don't think so ก็คือคิดว่าไม่น่าใช่ A อรอขับรถไปส่งที่สยามหน่อยได้ไหม so that would be a time เพราะว่า How l o n does it take เนี่ยก็คือใช้ถามถึงเวลาแต่คำตอบ C <laughs> is possible, but I guess if they're asking about flying, then I don't know. 8km is like 5 minute taxi. I'm guessing that Siam Square and Kosan Road are pretty close as well. Ding, ding, ding. ห้องค่ะโอ้โฮผ่านมา3ข้อเท่านั้นแต่สตีเฟนนั้นขึ้นนําไป3คะแนในขณะที่พิชชี่นั้นยังคงอยู่แค่2แครนเท่านั้นต้องรีบตามแล้วนะครับพุ่งเป้าไปเลยดิฉันขอเรือกข้อสอบไว้ทำงาน IELTS TOEFL ไปเลย IELTS TOEFL ข้อสอบมาจ้ะ John Wash Discovered 200 Different Uses for Peanuts <Huh? S 3> Great Agricultural Chemist 2 uh, Was a Great Agricultural Chemist uh 3 Three, for whom A great agricultural chemist. Four. A great agricultural chemist. <Who? S 2> เป็นฟิลกร,รมมารนะ์มตอนแรกนึกว่าแบบจอนวอ h ชแบบจอนล้างอะไรสักอย่างอยู <I think S 2> อย่แล้วก็แบบจอนวอชเนี่ยเป็นคนที่คนพบวิธีการใช้ถั่วพีนัทถึง200แบบแบงบค์เนี่ยมันควรจะเป็นขยายเนาะขยายแบบไหนถึงจะถูกคือพีน่าจะเอลิเ n นตข้อ2ออกก่อนเฮ้ย <Hey, S 1> ยังไงอะ่ะคือตอนนี้สับสนไปหมดละว่าจบประโยคแล้วหรือยังอะไรเงี้ยคือพีทใจพีทไดอยากไปข้อ1เว้ยมันน่าจะมีอาร์ติเคิลนิดน,นึงป้าแบบข้อ4ที่มีคําว่าอ่ะแต่พอข้อ4ี่มีอะแต่แม่งมีฮูด้วยพีทเลย Wait, eh, we have to you do know the answer? I think so. Oh! 15 minutes later. Alright, just like 10 seconds. Ah. 10, 9, 8, 7. Oh, it's not sea pa! God done No? And I steal. Chemist. And I steal. That's okay. <laughs> beep, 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 beep. <laughs> I think it's one. Yeah. Ah. <laughs> คือมันเป็นส่วนขยายเป็น bracket คืออาจจะไม่ไม่ได้จําเป็นต้องมี article เข้ามาก็ได้ตวพีก็รู้สึกเว้ยว่าแบบเติมูมันแปลกเพราะว่าแบบเฮ้ยประโยคมันก็ดูจบหรือไม่จบแต่อีในจอดอ่ะมันก็ไม่ให้จุด full stop ฉันมาฉันก็แบบหรือประโยคมันยังไม่จบคิดเยอะคิดเพื่อว่าพี่สตีเฟนก็คือนางก็ตอบถูกนะแล้วจริงจริงนางก็คือกดตุ่มสติลไปแล้วด้วยซึ่งจริงจริเราไม่ได้มีกติการสต e ลมาก่อนแต่ว่าก็ก็ให้พี่สตีเฟนก็เลยได้ไปยังไงกันเลยครับเนี่ยสตีเฟนขโมยคะแนนไปเฉยเลยทิ้งห่างไปเป็น7.2ต่คะแแนเกมมไ่จบคร็า เพิ่งวางใจไปมอปลายเข้ามาหาลัยของเด็กไทย Question f please Oh my goodness อย่างยาวแค่เห็นโอดก็ทอแล้วอ่ะ Situation in a bookshop Hi I'm looking for a really good thriller I can read on the plane Are you going somewhere nice Thailand actually Blank but heard great. No, never, but heard great. got choice I've the perfect it's I คือเป็นสิจิวเอชันเนาะอยู่ในร้านขายหนังสือนะคะบรูคบอกว่าฉันกำลังมองหาหนังสือเรื่องเราสยองขวัญนะ a good thriller สำหรับอ่านบนเครื่องบินคนขายบอกว่าจะไปเที่ยวไหนหรออีกคนขายก็คือเฟนลี่เกินเรื่องบรูคก็เลยบอกว่าไปประเทศไทยครับจริงๆแล้วคนขายก็เลยจะตอบว่าแล้วบรูคก็ตอบว่าไม่ไม่เคยเลยเคยได้ยินมาว่ามันดีมาก a have you been there before b Was it the first one? C. Is this your first time? D. Is it on? <Business. S 2> ใครที่อ่านไม่ทันกดพอสแล้วอ่านก่อนแล้วเราค่อยมาดูเฉลย through ไปพร้อมกัน Have you been there before but I've heard it's great is it a valid answer พี่สตีเวนได้ข้อง,ง่ายวไปปะชี้แล้วข้อ A นะคะ <Please. S 2> ก็คือเคยไปที่นั่นมาก่อนหรือเปล่าแล้วคุณบรูคก,ก็ตอบว่า no never ไม่เคยซึ่งเฉลยว่าถูกต้องเป็นประโยคคําถามที่เหมาะสมกับบริบทที่สุดนะคะว่าเคยไปเมืองไทยมาก่อนหรือเปล่าประโยคหลังมาดูเหมือนเราไม่เคยไปเพราะฉะนั้นก็ข้อ A นี่แหละและแล้วฝันของเฮียแกก็เป็นจริง สตีเฟนทำถึง10คะแนนก่อนมีสิทธิ์เล่นคำถามข้อโบนัสแต่สุดท้ายแล้วพี่แกจะเล่นหรือไม่สตีเฟนมีสิทธิ์ตบตุ่มนะคะเพื่อใช้ข้อโบนัสจากเอลซ่าสปีทีมงานเลือกให้เล่นใน m My List ซึ่งเป็นโหมดที่ให้ยูเซอร์เนี่ยสามารถสร้างเซตคำของตัวเองได้พับลิใชให้คนอื่นมาฝึกได้ด้วยในคอมมูนิตี้เนาะสามารถกด f Favorite บทเรียนของเราไว้ใน m y List นี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งสเปเชียลของเอลซ่าโปรซึ่งทีมงานนะคะได้เลือกลิสต์โจทย์ของเรามาให้แล้วออกเสียงให้ได้90% 90%ซึ่บบ่่งเาากวแต ได้5คะแนนถ้าเกิดว่าได้ไม่ถึง90เนี่ยติดลบ5ติดลบสองตอนต้นฉันบอกติดลบสองแต่ตอนนี้ดูคะแนนชีเฟอร์มากเอาลบห้าไปเลยสีเฟนจะเลือกเล่นเลยหรือจะเลือกปล่อยโอกาสให้พีช,ชีได้ได้ลองเล่นได้มีคะแนนบา้างปะตอนนี้ผิดซีมีอยู่สองคะแนนสีเฟนจะเลือกปล่อยโอกาสให้พีช,ชีสีเฟนจะเลือก ปโบนัสรอนะคะ mm hmm. อ่ะลิสต์ที่ทีมงานเตรียมเอาไว้นะก็คือสตีเฟนเนี่ยต้องเลือกหนึ่งใน3ประโยคนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้มีรอบแบบลองซ้อมดูก่อน1รอบถึงจะค่อยให้มีรอบพูดจริงว่าจะได้ถึง90%หรือไม่แต่ถ้าสตีเฟนตูปะสตีเฟนก็จะถอยหลังลงมาเลย5คะแนนนะ สเตฟานสามารถบันท r กได้หนึ่งรอบเพื่อซ้อมดูซิว่าเนทีฟจะพูดได้เหมือนเนทีฟกี่เปอร์เซ็นเช่นค่าหนุ่มบริ i s h I slit the sheet the sheet I slit and on the slitted sheet I sit ฮ อ๋อแต่ว่าประเด็นคือน้องเอลซ่าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ lean towards สำเนียงอเมริกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็น British accent สังเกตปะตัว t อ่ะไม่มีซึ่งเป็นแบบความสำเนียง British accent เว้ยก็จะสังเกตได้ว่าในแอปเนี่ยเวลาเรากดอ่านเขาก็จะมีสีต่างๆขึ้นมาเนาะว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่าสีเขียวเนี่ยคือถูกแต่ว่าถ้าออกเสียงผิดเนี่ยก็จะมีตรงบางจุดที่มันขึ้นสีแดงเกือบถูกเนี่ยก็จะมีสีส้มด้วยแต่ของสตีเฟนเนี่ยไม่ได้ขึ้นซึ่งสิ่งเนี้ยใดรเขาก็จะคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วเราก็กด แล้วจริงๆแล้วเราต้องออกแบบใดบางทีเราอาจจะแบบออกเสียงผิดสระอ e, ีสระเอใดๆเนาะเขาก็จะปรับจูนให้เราใกล้กับเจ้าของภาษามากขึ้นซึ่งเจ้าของภาษาที่เป็นสัเนียงบริเตชก็คือ you're missing out on tea s h e s h ชี h e e t สตีเฟนเลือกข้อที่ยากสุดแล้ว to be fair you chose the hardest one out of the three ก็สมควรแล้วเพราะชีเป็น Native สิก็ต้องอยาก <the> นิดนึง <Okay. S 1> ต่อให้เป็น Native เจ้าของภาษา,าเขาก็พูดในวิธีแบบ Native <Okay. S 1> ของเขาเองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบ100%อยอย่างในภาษาไทยเราก็ไม่ได้พูดถูกต้องทุกตรงทุกคำชัด เจนชัดถ้อยแบบนี้ตลอดคือ AI เขาจะตั้งเอาไว้แบบบามันสูงมากอยู่แล้วนะถ้าใครได้แบบ70-80นี่คือเก่งละลองเพื่อฝึกไม่ต้องเครียดเยอะอ่ะรอบนี้ของจริงละ I slit the sheet the sheet I slit and on the slitted sheet I sit โ oh. <laughs> อ้ได้ร้องได้ร้อเรย เขียวหมดแต่88คือแบบใด It's all green <laughs> but I think you speak so unnaturally. <laughs> It's all green ทุกคนนี้เราสามารถดูได้ด้วยว่ามันมีเบรกดาวอะไรการออกเสียง100%นะคะความราบรื่นนะคะ Fluency น่าจะใช่อันนี้100%เหมือนกันนะคะสีมันก็เลยเขียวหมดไงสิ่งที่ติดขัดที่เป็นสีส้ม <What did S 1> น้ำเสียง <I get? S 1> ค่ะผลชั <c oughs> น,นนะคะรอบโบนัสเราสตีเฟนเสียคะแนนไปห้าคะแนน เมื uh ่อ huh. ภรรยาผมอยากได้คะแนนผมก็ต้องให้สิครับนอกจากจะทำคะแนนโบนัสไม่ได้ยังติดลบเหลือ5คะแนนไปอีกโอกาสที่ฝั่งไทยจะตีตื้นเนี่ยมาถึงแล้วไปเลยครับพี่ชีเง้นพี่ขอเลือกเป็นข้อสอบมอปลายข้อหนึ่งอ๋อหมาก็ทำไมของมอปลายไทยมันแบบยาวขนาดน,นี้ย <laughs> <laughs> หมดเวลากับการอ่าน New research shows that cleaners are some of the happiest workers in Britain along with childcarers and hairdressers lawyers for example are at the bottom of the happiness list on the On the other hand, there are many highly paid professional staff who hate their job. The study found that the highest level of job satisfaction is among those providing a personal service, even if the pay is poor. I don't think B and C should be used in the first sentence. C should be used to contrast with the point before this. C and B have only one answer. I'll answer B, which is... มีถูกต้องนะคะเย้ยินดีเองอะไรเอง I'll do a uh, primary question t o ฮะ สเตฟ e นเลือกข้อสอบภาษาอังกฤษระดับประถมนะคะข้อสอบ This sea animal lives on the floor. It hasn't got any bones. Its body is like a kite. What animal is it? เป็นสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่บนพื้นไม่มีกระดูกหน้าตาเหมือนว่า wow. วคือสัตว์ชนิดใดจะ j e l l ก fish <is> look like a kite <No. S 1> <laughs> เป็นอย่างี้งทรงเนี้ย I like sting <laughs> stingray sting please I would like D ส e ตฟ e นเลือกตอบข ก็ดีนะคะคือ Stingray <c oughs> ก็คือปลากระเบนนั่นเอง Baby Stingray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  ขอเพยเซฟนิดนึงผิดเลือกเป็นข้อสอบมอปลายเข้ามาหาลัยข้อสอง <c oughs> ฉันต้องเรียนประโยคอ,อีกแล้วหรอเด็กมปลายถ้าต้องเจอแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าต้องทําข้อสอบแบบเข้ามหาลาัยแข่งกับเวลาด้วยใช่ไหม She was there with a friend which was nice but her job meant starting at 6 o'clock s t u d y i n g at an assembly line packing eggs into boxes for 10 hours occasionally with eggs were unsold they were returned and she was put on egg breaking duty Tanja's w e r e Her first job was when she was 17, and to make some money, she got a job in an egg packing plant. This involved standing next to a large metal container and throwing in the smelly rotten egg. about and job egg think it The worst job in life was when was 17. ก็คือเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยทัญญาก็เลยได้งานที่โรงงานแพ็คไข่ท่านในที่นี้คือโรงงานเนาะข้อ A เนี่ยเป็นการแบบอธิบายว่าตัวงานเนี่ยคือทําอะไรบ้างก็คือต้องไปทํางานตั้งแต่หกโมงยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็แพ็คไข่ลงกล่อง10ชั่วโมงก็คือส่วนข้อ B เนี่ยก็คือบอกว่าแล้วก็ในหลายๆครั้งพอไข่ไข่ไม่ออกอะไรเงี้ยจะถูกส่งกลับมาเข้าสู่กระบวนการ egg breaking เข้าสู่กระบวนการในการทําลายไข่ข้อดีเนี่ยเขาก็เลยอธิบายเรื่องของการทําลายไข่การยืนอยู่กับคอนเทนเนอร์โลหะ เพื่อที่จะโยนไข่เน่าลงไป C, C เป็นข้อแรกอะ C A B ด,ด,ด,ดโอเคเพราะฉะนั้นพีทขอตอบข้อ C ค่ะว่าพีทจะเรียงเรื่องราวประมาณนี้ เป็นเรื่องของการหาความต่อเนื่องไปลองจับพวกประโยคแบบ occasionally เงี้ยมันเอาไว้เชื่อมประโยคสกิลเด็กไทยเนี่ยไม่โตจริงจริงพีชีขึ้นนําเป็นแปต่อ5คะแนนฝั่งอังกฤษเอายังไงดีครับยังเหลือข้อสอบไอเอลอยู่นะมาดูกันว่าเขาจะเลือกเร่งสปีดด้วยข้อนั้นหรือไม่พี่สตีฟเลือกไอเอลข้อ1 the use of fire for cooking may well be the blank characteristic of human civilization อันนี้หรอทำไมสั้นจังเลยคะ Why is it so short เ <laughs> <laughs> พอสอบเด็กมอปลายคือยาวสนั่น The oldest, the old, an oldest or oldest ตัดภาพกลับไปดูคำถาม i อ l อลกมัน สเตฟานกำลังแอปคิดอยู่ Are you fake thinking or what No, o know between an oldest or the oldest An oldest characteristic of humans อ้าว้าวฟังเด็กทายยิ้มกุ้มกลิ่มแล้วครับฟังอังกฤษว่ายังไงจะให้สตีลคะแนนไปได้หรือเปล่ายิ่งมองอ่ะยิ่งคิดเยอะเอาจริงเชื่ออินสติ้งแรกอ่ะเวิร์กสุดฉันว่าการใช้ไฟในการทำอาหารเป็น characteristic ของ human civilization number three and if you're wrong could I steal Yeah what do you think it is one the oldest กค that's the correct grammar เรื่องราวของฝรัง่งคิดว่าในภาษาพูดมันน่าจะยังไงก็ได้มันดูแบบลื่นไหลไงเพราะว่าเป็นภาษาพูดเฉยๆแต่ว่าพอจะต้องเป็นข้อสอบระดับแบบ professional หรือ academic อย่างเงี้ยมันต้องเป๊ะๆซึ่งพอมันต้องมาเฉือนกันตรงความเป๊ะอ่ะคำในรูปแบบ superlative อ่ะมันจะมันมักจะมาคู่กันกับ the เพราะว่าเป็นที่สุด เนาะ the first the oldest the most beautiful เพราะฉันเป็นคนไทยและนักเรียนไทยที่เรียนหลักการ g กร m m a r มา and that's the correct grammar เด็กไทยหัวใจไกรม้าเติบโตมากับไวยากรณ์กันักขนาดนี้พลิกนำเจ้าของภาษามาด้วยคะแนน12ต่อ6แต่เกมยังไม่จบนะครับถึงเวลาเล่นข้อโบนัสกันแล้วพี่ชี่จะชนะขาดลอยหรือจะด่างพร้อยโดนหักคะแนนในข้อนี้ไปดูพร้อมกันเลยกว่าครับสตีเฟนมาสะดุดร้มตรงนี้หรือเขาตั้งใจโยนคะแนนให้ซันว่าไม่รู้แต่ที่แน่ใจคือดิซันได้คะแนนมา82คะแนน จะมาตุ้มตุมเอลซ่าหรือเปล่าเดี <c oughs> ๋ยวรู้เลยขอตบตุ้มใช้ข้อสเปเชียลค,ค่ะ <c oughs> ดิงด้งดิง้ง <c oughs> <c oughs> do the first one. I think is. Oh, okay. I saw a kitten eating chicken in the kitchen What chicken? c i c k e n Chicken? โอ้ยฮ H A เป็นจุดอ่อนของพี ń, แล้วคนไทยหลายๆคนมากนะในภาษาไทยเรามีชอชา้างชอเดียวแต่พอเป็นภาษาอังกฤษเรามี C H, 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 H order, S H <laughs> อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอลซ่าเขามีฝึกตรงนี้ไง I saw a kitten eating chicken <laughs> in the kitchen I saw a kitten eating eating, eating chicken อาโย ประโยคปกติที่เอาไว้ฝึกที่ใช้ในชีวิตจริงเยอะมากไปดูเดี๋ยวพี่จะลองพูดแบบที่พี่จะพูดปกติก่อนแบบไม่พยายามดีกว่า I saw a kitten eating chicken in the kitchen it's 94ขอคะแนนพอขนาดนี้เลยได้ไหมอะเฮ้ยติดตรงคิ t เช่นเนาะถาจริงนึกว่า C H พี่จะตุ๊บนะเนี่ยพอกดขึ้นมาให้ดูเขาก็จะ break down มาเลยอย่าลืมว่าริมฝีปากและลิ้นของคุณควรผ่อนคลาย๊ Okay. zero no <laughs> i saw a kitten eating chicken in the kitchen i saw, I saw a kitten eating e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  chicken, chicken. Ah. Good. ได้90พอดีค่ะรอบนี้เกมพลิกสุดๆนอกจากโมดดีที่เราเล่นกันนะทุกคนคือเอลซ่ายังมีโหมดอื่นๆอีกเยอะมากลองไปเล่นกันดูได้นะคะยังมีบทเรียนต่างๆ c e r t i f i c a t e course ใดๆนะคะให้ลองไปเล่นกันดูได้ในแอปเหมาะมากกับคนที่แบบฝึกภาษาอังกพูดคนเดียวก็ไม่ค่อยเป็นพูดกับกระจกคนเดียวได้ก็ไม่มีใครมาช่วย correct เอลซ่ามาแล้วคะ่ะมาตรฐานสูงถึงเพดานแต่ว่ามันดีเพราะมัน b r a k down ออกมาเลยว่าจริงๆแล้วเราติดตรงสำเนียง fluency ตรงไหนคำไหนแล้วเรา b r a k ด down ไปคำา ได้พิดว่าเหมาะกับหลายๆสายงานเลยหรือว่าคนที่ฝึกภาษาฝึกการพูดโดยทั่วไปแล้วก็แอบค่อนข้างลีนไปทางสำเนียงอเมริกันนะคะเพราะฉะนั้นหนุ่มบริเตนไม่ต้องเศร้าก็ืูอว่าก็ชนะแล้วนะคะแต่ว่าก็เพื่อให้ครอปไปลองเล่นประถมอีกหนึ่งข้อละกันเป็นข้อสอบระดับประถมนะคะข้อหนึ่งเป็นข้อสุดท้ายของเราถ้าข้อนี้ผิดตอบผิดสตีเฟนชนะไปเลยงงเปลี่ยนกฎไปเลย Martha w a o t s e o a e a writer she l i k e s taking photographs English reading and writing science มาถ้าอยากเป็นนักเขียนมาถ้าชอบแล้วคนเราจะเป็นนักเขียนแล้วชอบถ่ายรูปไม่ได้หรอโจท<น>ย์แบบใดสำหรับฉันคือถูกทุกข้อมาก uh, one two t h C <Yeah. laughs> ซี่่ะไม่ต้องคิดเยอะค่ะจกจโจ์มาท้าบอกว่าอยากเป็นนักเขียนนะคะมาท้าก็ต้องชอบเขียนค่ะจะเป็นนักเขียนแต่ว่าเธอห้ามชอบอย่างอื่นนะคะภาษาอังกฤษก,ก็ชอบไม่ได้สายแอนก็ชอบไม่ได้นะด t s it for t o d รนนะคะ,ะ,คะทุกคนโดยสรุปวันนี้พิชซี่ชนะไปนะคะเฮ้ย <c oughs> ไม่น่าเชื่อมากตอนแรกก็คือไล่หลังสุดขีดมากนะคะแต่ว่าสาวไทยชนะไปในแมชนี้บางทีเนี่ยพอมันแกร,มกแกรมก์มากแกร์มากมากฝรั่งเองเขาก็แบบพลาดได้อะไรได้เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่กําลังอยู่ในช่วงสอบนะคะพิชขอเป็นกําลังใจ ใคนเลยครที่ทําข้อสอบแล้วได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยทําได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยอย่าไปเดากับมันว่าแบบเฮ้ยทำไมฉัสนชอบภาษาอังกฤษแต่ทาได้แย่จังมันไม่โอเคเหรอฉันไม่ควรจะชอบสิ่งนี้ต่อไปหรอไม่ต้องนะคะเราอาจจะสามารถเป็นนักเขียนได้แต่เราก็ชอบวิทยาศาสตร์ได้เราอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้แต่เราก็ชอบภาษาได้เหมือนกันคะแนนบนข้อสอบเปเปอร์ออกมาได้ไม่ดีไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งเสมอไปคือบางทีเนี่ยข้อสอบมันอาจจะวัดไม่ตรงจุดกับทักษะที่เรากําลังต้องการฝึกหรือเป้าหมายของการฝึกภาษาของเราก็ได้เพราะฉะนั้นขอเป็นกําลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ใครที กดไลค์กดแชร์คลิปนี้วนไปขอให้คะแนนออกมาจึ้งใจตรงตามที่ต้องการทั้งหมดนะจ๊ะเอลซ่าสปีนี่เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่น่าจะซัพพอร์ตหลายๆคนที่กาลังฝึกภาษาอยู่ได้เยอะมากๆเนาะโดยเฉพาะคนที่ต้องการจะฝึกพูดวิธีการเรียนรู้ภาษาที่เวิร์กจริงๆแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยก็คือเราฟังแล้วเราก็พูดตามเหมือนเวลาเราฟังเสียงพ่อแม่แล้วเราก็พูดตามตลอดอ้อแอ้ออแอ้อ่อ,อ,อ,อยากจะพูดค่ะแต่ไม่รู้จะพูดกับใครพูดคนเดียวก็เขินๆอายตัวเองเนี่ยก็พูดกับเอลซ่ายังมีอีกหลายโหมดให้ไปเล่นเยอะมากในเอลซ่านะคะฝึก อะไรเงี้ยก็ใครที่อยากจะอัปเกรดเป็น Elsa Pro Elsa p r e m i u รอเ่ีงเงี้ยก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดพีชีตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะที่ฉันก็โดนพี่ลูกกอล์ฟป้ายมาที่เหมือนกันค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะขอค้อไหนทําได้ทําไม่ได้ตอบถูกตอบไม่ถูกหรือว่าอะไรยังไงก็แชร์กันมาได้ขอขอบคุณข้อสอบจากแหล่งทั้งหมดตรงนี้นะคะสื่อสนุกปลูกความคิดนาะครูปฐม o com ครูปลูกปัญญานะคะข้อสอบ A level จาก Ang เกรสแล้วก็ข้อสอบระดับวัยทางานจาก Open น u ู i a n ข้อบโบนัสพอยต์จาก ElSA s p e ปีด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกนนกันนนหหม่่คลลป้้าาวีไย I เด็กไทยทำถึงเกินทำคะแนนเอลซ่าได้ถึง90%แบบเป๊ะๆรวมคะแนนเป็น17ต่อ6และผู้ชนะในวันนี้นั่นก็คือพิชีผู้นี้เองโถมันต้องเสียใจไปนะครับเฮียเดี๋ยวให้ไดนอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะไหนของมาลองเล่นโหมด AI สซิ ELSA AI Hi welcome to Elsa AI please select one of the following role plays เลือก role play ได้เราจะเลือกอะไรดี You and I are coworkers at a marketing firm we are both vying for a promotion to become the new team leader and co-worker and neighbors and marketing hang morning uh, how are you on this fine day i'm doing well thank you for asking Um... focus on discussing other successful strategies uh -huh. you're gonna talk to me like that i'm sorry but i cannot continue this conversation if you are going to use offensive language towards i've led a successful team on the go uni marketing project <laughs> I built a team of 700 people and we made 73 billion pounds off the contract. I don't see how that can compare to the other person. Wow, that's an impressive achievement. A few moments later. Well, it's important to prioritize. Ciao. Goodbye and take care. Role play complete. <laughs> และเมื่อเราเล่นเสร็จเขาก็จะมีขึ้นมาเลยนะคะ analyze เราแตกแขนงออกมาเลยเนาะ pronunciation เป็นยังไง v o c a b u l a r y เป็นยังไง grammar เป็นยังไงนะบนเว็บเนี่ยให้ละเอียดกว่านี้อีกนะคะก็ลองไปเล่นกันดูได้ I slit the sheet the sheet I slit and on the slitted sheet I sit